ฟังสติค่ะ แกดีพอเสมอ มันไม่ใช่ความผิดแกเลยตอนนี้แกกำลังโทษตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นความผิดฉันวะเฮ้ยถ้าฉันย้อนเวลาไปได้นะเฮ้ยหรือว่าฉันงี่เง่าเกินไปหรือเปล่าฉันไม่ดีตรงไหนนู่นนี่นั่นกูบอกเลยนะว่า แกดีแล้ว แต่ไอ้ที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้รักแกแกเลยทำอะไรผิดไปหมด get ป่ะอะแกลองดูมันก็ได้ ไม่ว่ามันจะทำแย่ขนาดไหนแกก็รักมัน แกก็ไม่เคยว่าอะไรมันแกก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่เพราะอะไร เพราะว่าแกรักมัน แต่ที่กับมันอย่างเงี้ยมันไม่ได้รักแกขนาดฉะนั้นถ้าผู้ชายคนนี้ไม่รักมันมีผู้ชายอีกหลายคนพร้อมที่จะรักเว้ย รู้ได้จากอะไรรู้ป้าจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าอย่างเงี้ยฉันคิดว่าเออฉันร้องขอมากเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่พอฉันมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ใช่ปะฉันรู้เลยว่าอีเหี้ยกูไม่ได้ร้องขอมากเกินไปกูขอผิดคนจริงๆคือกูไม่ต้องร้องขอความรักเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลย คือเขาแม่งพร้อมทำทุกอย่างให้กูอะโทรมาไปรับไปส่งพาไปเที่ยวทั้งๆที่สัมพันธ์ครั้งก่อนเนี้ยกูร้องขอหมดเลยอะสวยๆแบบแกเก่งๆแบบแกดีๆแบบแกไม่ควรขอความรักจากใครสวยๆแบบแกนะควรถูกรักโดยที่ไม่ต้องร้องขอเว้ย
รักโดยไม่ต้องร้องขอ